หายแล้วค่ะ กินไปแค่กล่องกล่องกล่องที่สามค่ะ ตอนนี้มาซื้อกล่องที่สี่สบายแล้ว นี่กล่องที่สี่
กิน กล่องที่สี่ใช่ไหมคะ
กล่องที่สามหรือกล่องกล่องที่สามนี่มาซื้อกล่องที่สาม
สามสามสาม ใช่กล่องที่สามขยับได้แล้วใช่ไหมคะอ่ะขยับให้ดูหน่อยทุกนิ้วทุกนิ้วด้วยค่ะ
เออ ค่ะเนี่ย เนี่ย ก็ไม่เป็นไรแล้วค่ะ เนี่ยไม่เป็นไรแล้ว
อ๋อมันจะเป็นนิ้วนิ้วโป้งนิ้วเดียว
แต่แต่กล่องนิ้วนี้นิ้วนี้เป็นอย่างนี้ค่ะนิ้วนี้เป็นอย่างนี้
อ๋อมันมัน
ตอนนี้ได้ตรงนี้แล้ว
ขยับได้แล้ว
อ่า
อ่าถ้าป้าทานต่อเนื่อง
กินกินไปแล้วสองกล่อง หมดไปแล้วสองกล่องแล้ว ตอนนี้เข้ากล่องที่สามแต่ขาดช่วงไปเป็นอาทิตย์นะเนี่ย มาไม่เจอเจ้าของ
<laughs> แล้วเราได้ผลลัพธ์อย่างอื่นอีกไหมคะ
ได้ดีทุกอย่างค่ะทั้งเล็บทั้งผม ทั้งผิวดีทุกอย่างเลย สบายมากเลยค่ะ
อืมเล็บก็ยาวไวใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ต้องตัดเล็บไปใช่ค่ะ
เล็บเล็บแข็งด้วยเนาะ แล้วเรื่องระบบขับถ่ายเป็นไงบ้างคะดีไหม
ดีค่ะ ความจริงเป็นคนท้องผูก อันนี้ตรงเวลาเช้ามาสบายมาก
อืมโอเคเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ